สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เหลือสัญญาอีกหนึ่งปีรังนิกตอบชัดนะครับว่าโรนัลโดอยู่ช่วยแมนยูต่อซีซั่นหน้า ซีซั่นหน้าผียังมีโรนัลโด รับรังนิกกุนซือกัปตันทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอบเองนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะยังอยู่ช่วยทีมต่อไปหลังจากอนาคตของดาวเตะชาวโปรตุเกสถูกถามถึงมากพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาครับ รับรังนิกนะครับผู้จัดการทีมชั่วคราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะชาวโปรตุเกสยังอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า โรนัลโดย้ายกลับมาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนนะครับด้วยสัญญาที่มีระยะเวลาสองปีถึงแม้เขาจะทำประตูได้ดีจนถึงขนาดเป็นอันดับที่สามในชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในตอนนี้แต่ผลงานโดยรวมของปีศาจแดงกลับน่าผิดหวังมากๆจนทำให้มีกระแสข่าวลืออยู่บ่อยๆว่าแข้งในวัยสามสิบเจ็ดปีจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาโรนัลโดก็ได้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เดินทางไปปรบมือขอบคุณแฟนๆทั่วสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตามธรรมเนียมปกติโดยมีบางช่วงบางตอนที่เขาโบกมือลาให้กับคนดูอีกด้วย เรื่องดังกล่าวทำให้มีนักข่าวถามว่าราล์ฟ รังนิกว่ามันเป็นการโบกมือลาหรือไม่ซึ่งกุนซือกัปตันทัพชาวเยอรมันก็ตอบว่าผมไม่คิดอย่างนั้นทำไมถึงควรจะต้องเป็นการโบกมือลาด้วยล่ะเขายังเหลือสัญญากับแมนยูอีกหนึ่งปีและเท่าที่ผมรู้มาเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลหน้า บทสรุปนะครับโรนัลโดอยู่ต่อในฤดูกาลหน้า แม้ชนะรอยคีนจวกหนึ่งข้างแมนยูเหมือนคนหมดไฟเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รอยคีนนะครับอดีตกัปตันทีมแมนยูสวดแข้งรุ่นน้องยับที่ทำตัวเหมือนคนหมดไฟเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดมันเดย์ไนท์ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ทำให้ปีศาจแดงเก็บเพิ่มไปเป็น ห้าสิบแปด คะแนนรั้งอันดับที่หกลดช่องว่างตามหลังอาร์เซนอลอันดับที่สี่เหลือห้าแต้มส่วนเดอะบีสต์มีสี่สิบแต้มอยู่อันดับที่สิบสี่ตามเดิมหลังจากจบเกมรอยคีนอดีตกัปตันทีมจอมดุของแมนยูก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยสับแหลกแข้งรุ่นน้องร่วมค่ายปีศาจแดงอีกครั้งโดยระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ดเจ้าหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูญเสียสิ่งที่เขาเรียกว่าความกระหายในชัยชนะไปหมดแล้วและเชื่อว่าแรชฟอร์ดเล่นเหมือนเด็กที่ยังไม่โตเต็มที่รอยคีนนะฮะได้เปิดใจกับสกายสปอร์ตไว้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดเมื่อลอยจากบอลเขาสูญเสียความกระหายในชัยชนะไปหมดแล้วเขาเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในเกมที่เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ หลังจากที่พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ไหล่นักเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ทำได้เพียงแค่ ห้า ประตูในทุกรายการและไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมไม่ว่าเขาจะขาดความมั่นใจหรือไม่แต่ผมก็เคยเห็นผลงานของเขามาก่อนยังไงตามที่ผมได้เห็นฟอร์มของเขาแบบนั้นมาเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีแล้วเขาดูเหมือนยังไม่โตพอตอนที่เขาลงเล่นเขาก็เล่นเหมือนเด็ก มันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมเขากำลังล่องลอยและสูญเสียความกระหายในชัยชนะเขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่ได้รับเงินจำนวนมากและโชคดีแต่ผมคิดว่าเขาสูญเสียแววตาที่ดุร้ายเหมือนเสือและเขากำลังดิ้นรนนะครับเพื่อให้ได้มันกลับมาสำหรับรัชฟอร์ดนะครับกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมที่โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมารวมถึงการเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงผู้แทนราษฎรของสหราชอาณาจักรร้องเรียนให้สสในสภาช่วยกันกดดันรัฐบาลให้กลับมาพิจารณาเรื่องงบประมาณสำหรับโครงการอาหารฟรีอีกครั้งเพื่อให้เด็กนักเรียนที่ปิดเทอมทั่วเกาะอังกฤษยังคงได้รับมื้ออาหารที่เพียงพอนะครับ เรื่องจริงหรือเนี่ยโทนี่โครสบอกเองเกือบได้ย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆในยุคของเดวิดมอย เกือบย้ายซบไปแสดงโทนี่โครสนะครับบอกเองเกือบที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสมัยที่ยังลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกพร้อมบอกว่าหลังจากนี้ตนคงไม่มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปเล่นกับปีศาจแดงแล้วแน่ๆเพราะตนแก่เกินไปสำหรับเรื่องนั้นแล้ว โทนี่โครสนะครับกองกลางคนเก่งของเรอัลมาดริดนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปน ก็ออกมายืนยันว่าตนเคยเกือบที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้ว ตอนที่เดวิดมอยได้เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเขาอยากได้โทนี่โครสมาร่วมทีมมากๆซึ่งช่วงนั้นมิดฟิลด์ชาวเยอรมันก็กำลังไม่มีความสุขกับไบเยิร์นมิวนิกอยู่พอดีพอดีโดยเดวิดมอยนะครับเคยถึงขั้นพาพาเมล่าภรรยาของเขาเดินทางไปยังเมืองมิวนิกเพื่อที่จะพบกับโทนี่โครสและครอบครัวของอีกฝ่ายอีกด้วยทั้งนี้นะครับว่ากันว่าเลออนลูกชายของโทนี่โครสนั้นที่ตอนนั้นมีอายุเพียงแค่เจ็ดเดือนก็ชื่นชอบพาเมล่าเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันจากการที่เธอทำตัวเป็นคนดีกับเขาซึ่งช่วงนั้นก็มีกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อได้ตัวมิดฟิลด์เลือดเบียร์ไปร่วมทัพแต่สุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้น โทนี่โครสเปิดเผยว่าผมรู้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่เดวิดมอยจะได้เป็นผู้จัดการทีมแมนยู รู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ตัวผมและเดวิดมอยก็เป็นคนที่ตอกย้ำถึงเรื่องนั้นการเจรจากับเดวิดมอยในวันนั้นมันเป็นช่วงบ่ายที่วิเศษมากผมได้คุยกับคนที่นิสัยดีมากๆเราคุยกันหลายอย่างเกี่ยวกับแผนการทางด้านฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันก็ทำให้ผมสนใจอย่างมากอีกด้วย นอกจากนี้แล้วเรายังได้รู้จักกันในฐานะมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่การคุยกันนั้นวันนั้นเราก็ได้รู้เรื่องครอบครัวของเดวิดมอยมากพอสมควรเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราจะใช้ชีวิตกันแบบไหนรวมถึงเรื่องที่ว่าเราจินตนาการกันว่าชีวิตในฐานะครอบครัวจะเป็นยังไง ท้ายที่สุดแล้วเราก็หาข้อสรุปกันไม่ได้เราบรรลุข้อตกลงกันแบบปากเปล่าซึ่งขั้นตอนต่อไปสำหรับตอนนั้นก็คือการมองหาที่อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเลยเพราะตอนนั้นเราเพิ่งมีลูกแค่คนเดียวแถมลูกของเรายังเพิ่งมีอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นทุกอย่างมันสามารถจบลงได้ด้วยดีผมไม่ใช่พวกที่ชอบหมกมุ่นกับเรื่องถ้าสมมติว่ามันเป็นอีกแบบแล้วจะเป็นยังไงหรอใช่ตอนนั้นมันก็เกือบที่จะเกิดการย้ายทีมเกิดขึ้น ผมเกือบที่จะได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นผมไม่ใช่พวกที่ชอบคิดเกี่ยวกับเรื่องสมมติเพราะมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องอย่างแท้จริงเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นสิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือผมอาจจะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสามสมัยก็ได้หากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ในวัยสามสิบสองปีซึ่งเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นมองด้วยว่าหลังจากนี้ตนคงจะไม่ได้ย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับที่ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ใหญ่เกินกว่าที่คุณจะไปเล่นให้เพียงแค่หนึ่งหรือสองปีพวกเขาไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะย้ายไปร่วมงานเพื่อเป็นการปิดฉากอาชีพการเล่นของคุณคุณควรที่จะอยู่กับทีมระดับนั้นเป็นระยะเวลา สาม หรือ สี่ ปีแถมทั้งนักเตะกับสโมสรก็มีแนวคิดที่ชัดเจนทั้งคู่อีกด้วย ไวรัสสุดๆแฟนแมนยูแต่งเพลงให้เอริกเทนฮากหลังชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกมีคลิป แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ รวมตัวกันร้องเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อเอริกเทนฮากในค่ำคืนแห่งความสุขหลังเปิดบ้านถล่มเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ลงหลังเจ้าเกลเกลนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สามประตูต่อศูนย์ซึ่งถือเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้อีกด้วยหลังจากจบเกมนะครับสาวกปีศาจแดงร่วมกันร้องเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อว่าที่กุนซือคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากที่ดูเหมือนกุนซือในวัยห้าสิบสองปีรายนี้จะเป็นที่สนใจของแฟนแมนยูไม่น้อยโดยคลิปดังกล่าวเป็นไวรัสอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดียแต่แฟนๆบอลส่วนใหญ่ของทีมกลับเห็นตรงกันข้ามว่ามันน่าอับอายมากที่ได้ยินเพลงนี้และยังบอกอีกว่ามันเป็นเพลงฟุตบอลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยสำหรับเทนฮากนะครับมีผลงานประทับใจของบอร์ดบริหารแมนยูด้วยการพาอาแจ็กซ์คว้าแชมป์เอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์ และ ฮอลแลนด์คัพอย่างละสองสมัยรวมถึงเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า โดยคาดการณ์กันว่าแมนยูจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาที่เหลืออยู่หนึ่งปีจำนวนสองล้านปอนด์ราวแปดสิบเก้าล้านบาทนะครับ แอดมินก็มีเพลงให้ได้ฟังนะฮะติดอยู่ที่คลิปชั่นข้างล่างไปชมกันเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สี่ พฤษภาคมครับ